โซขี่ผู้เท็จโตปดสิบอ้กกระตุ้นเติงกสองเติงสองบ๊อดบอดบอชเสามสิบเวสามสิบนะพ่อรอสามสิบนะนายบั่างใครางใครลเบิงง สบายดีพี่น้องดดีพี่น้องอยู่นี่ไนีกับตันลายบ้งไงครไบจะไปเอาไงมาเนี่ีกับตาท้านี่บก็ือใกที่บ้านที่บ้าเห็ดหน่งเงิบอบ้านน่นหนึ่งบายแล้วเดี๋ยวร้อเป็นเจดีอัดใส่อธิือว่าใส่กับอทิของพอเทนี่สิเป็นหม่อง รุ่นและรุ่นพาแล้วรุ่นสูงเลยเทพื้นพวาสเอาเจดีได้ไหมเนาะเจดีนี่ขึ้นเพื่อไว้อธิได้ยังลีโบ้เ้ย่่อาะรไ้อไไ่พูด Icana, ไปบวเปาอีไปสติเป uh ้าอ hey. ีสายไปซื้อปูนสองสอบคนใส่เงินเป็นเนาะ โอเคเราพี่น้องนาะตอนนี้ซูเปอร์ตีพีกัลักออกโทเรนรงนนะดเจอกรบเป๋าดาวบันนาออบอดจอดกได้อันนี้ไปน้ำตาลบอรูดสีมือเฮือนเออเจอซูเปอร์ตีพีบระเป๋าดาวบันนาพี่น้องย่อง โทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคัตตายกับเด้อพี่โก้ขอเงาไม่เฮาซาใจแล้วจะแข่งกับหุ่นได้ปุ้นนี่ไปบอหน้าแกงเอาไปทานก่อนสายเปียกแล้วทางกำลังเทียนตอนนี้ไปเอาไอ้กีดหินปูนทรายเนาะพี่น้องเนาะมาก่อมาก่อไอ้เจดีหรือว่าก่อธาตุ ไปใส่อัฐิหรือว่ากระดูกนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ตากล้องก็เป็นกัปตันเนาะ <c oughs> ต้องจับทั้ไถทั้งถ่ายสิ่งขนาดพี่น้องจิงไว้ก่อนเนาะเอาอิดบ็อกอาจะก่อนก็อนเอาสี่ก้อนบอก โแตกโอซอดกันแตกดอกคอยเมื่อว้าวนี่ซ้อนแบบเบียงเพียงอบตซ้นั่เพียงหนึ่งสองสองแล้วคุณจะมาตรงนจะคือตั้งอันนี้แต่ใครจะคือบ่ตั้งกับการันหัน สเป็นบองโรงงานผลิตบ็อกเรียบร้อยปะมาเอาฟูนาอากีตูมเ็ตเลยเนี้ตมยอานะกุมบอยแล่นะ โอยเห็ดแห้งแท้เครื่องตุ้ยไทยก่อยฮักหมดที่นี่เลยต้อนลุงสองดูบ้าสูบมาให้มันบดได้ไวมาหดอันนี้ก็มาเอานั่นมาทรายกับพินเบอดาวไว้พี่น้องเอ้ยลรางข้าวพอดีห่อนะล,ลิส่วนใักเขามา เอาเลยนะทุดทไท,กทยกั้เท่น้ำกันคือเก่าเห,ห้อฮะตัวที่ใส่ลายหนีนี่ใส่ลายนะกับมันเทาต้องใส่หินลายอยู่แล้ว ก็อย่ากับสิ่งนี้น่ะกับตันตันทำเออนักวิศวะจุกเราจัดมันแมงเหรอฮัลโหลเจ้าของจัดมันสิถล่มมือได้เห็นเองได้เจ้าของมาลงจัดเลยปีข้างหน้าวาสิเลี้ยงสโลงกันมาสันเลี้ยงก่อนนะห้าห้าแล้วจังบนตรงจัดโอ้ยได้กินแล้วก่อนเลยห้าแล้วกับเปิดคลายเลย เอาเดวอนนี้ันมัสว้ยอนกวิศวกรเป็นหนีแม่น้องเพ้นพี่น้องเอ้จีดหมื่นกีบเผื่อมาใส่กันเป็นแสนโล่มีน้องพังไว้จี๊ดหมื่นั่นกระตุกใจว่าโลแต่ว่ากีบน่ยยังพอสู่อยู่บอดสามลอยนะก็ว่าจ็0ดหมื่บาทใ้หอยสอย ไฟเถอะบูมีไฟเถอะไฟเถอะกัะตันโลเฮ้ยเลยกระไดเอาฟอนต่างแท้ <c oughs> ล,งลงอยู่หักบูมีเมื่อคือนคนี้เมื่อคืนไอ้เสาจอยไอ้แฉกไปหาบูออกมาบูพุนตกเมื่อคืนนี้กัะตันไม่ได้ออกมาถ่ายรูปนอนกระเป๋าไก่ไปไอ้ไปอวดกัปตนนันอีก <c oughs> สาสอบเปิดแล้วรือเปลาพอแล้วสตาร์ทเครื่องมันบวพพได้เอามาอีกระสอบนะพกก็ดไปอเร่งเ่งเอดลยนยกำลังก่อเลเมือวันฝุดผมจะได้เอาขึ้น โอ้เมื่อไห่จะได้พี่น้องหินกันได้นักเา โอเคพี่น้องเอ้กำลังก่อไปกินเขาหน่แเลยเทียงทีเทียงแล้วโอ้ยมานจากเดือนนี่เนาะไปอะไพี่น้องเลยขอไปคิววัสนินแล้เพรากันมาอย่เนาะ ให้กินข้าวก่อนป่ะป่ะปูนเท่ากับแข้งง่ายดอกนี่ก็อวัดวัดน้ำม้งที่นี่วัดหน้าม้ง ไปเบิ่งอ,อาหารเงินก่อนไหมว่นสิปิดคลิปเลยเาาไปเบิ่งอาหารก่อนน้องโอ้ดอกไม้มีอย่างเนาะอาหารก็กินเนาะมีอะไรมีอะไรมีอะไรตั๊ตมมะฮงแกงหน่อไมา้อุ้ยสบายดีพี่น้องกำลังดีพ่อแม่พี่น้องมาส่งเขา คุณพี่น้องคุณผู้กองตีนเจดีตีนฐานเนี่บักโดลงไหมบักโดมาเนี่ยคุณมันขึ้นไปห้างพวกผมือกินอะไรกัยิ่งซะบอกขึ้นไปเล่นน้ำแล้วมันก็ลงมาบักโดสื่อกด้สื่อมาตัวห้องตัวห้องหรือซาตานอะไรก็สีดุกันตายมันโชว์แดงมันก็ไปเล่นน้ำเรื่ม โอเคพี่น้องปิดคลิปว้นศนิน์แล้วพบกันไหมคลิปนาอย่าลืมก่ไลค์ให้เด้พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาคลิปได้ย่าเบิ่งได้ชมปลายล่ะพี่น้องสบายดี